สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮามารีวิวระบบเสียงครับ กฐินซาวด์ยโสธรครับผม มิกที่เฮาใช้ครับ เป็นไมดัสครับผม M32R ไรครับผม ประมาณนี้ครับ จัดการระบบด้วย VDSP ครับผม ของ VL ครับ ต่ำลงมาก็จะเป็นเบสบ็อกซ์ครับผม ไมดัส DL32 ครับผม ไมดัส DL32 ครับ ขับเสียงกลางโดย TDK TD13 ครับผม มอนิเตอร์เราก็เป็น TDK TD13 ครับ ขับเบสด้วยชาร์ปครับผม เมกา 9002 ครับผม ข้างละ 2 โอห์มครับ ทั้งหมดเรามีอยู่สามแท่นครับผม เมกาครับผม ต่ำลงมาก็จะเป็น TDK เหมือนเดิมครับ TD3 ขับเสียงกลางครับผม เมกาขับเบสครับ เรามีสามแท่นครับผม ประมาณนี้ครับ